จานรูปปลาครับ เอาจานปลาไปใส่ปลาแม่ค้าบอกว่าคนจีนเขาจะมาหาซื้อพวกนี้กันใช่ไหม มันเป็นถ้วยมาจากจีนเหรอมั่งนี่
ชิงเงินช้างระดับ
โอ้นี่ภาพหายากมากเนาะภาพเก่าอ่ะร้าน
กันปอบ
อะไรนะ
กันปอบ
กันอะไรนะ
ปอบ
ว่าไป กันปอบกันได้ไหมครับกันหอดโจร กันโจรได้กันขโมยได้
กันปอบเลยนี่
ผมจับแล้วมันจะเป็นอะไรไหมเนี่ยมวลเสื่อมซะละ ศาสตราวุธโอ้โหครับท่านผู้ชม
เพิ่งมา
อาวุธของจริงไหมพี่
อ๋อเป็นงานโชว์ครับ
อ๋อ โอ้ครับเนี่ย
นะ
ของแท้ของแท้
ใช่ครับเอาไปจับขโมยของญี่ปุ่นออกจะเป็นแนวฟาดให้อยู่ไม่เอาถึงชีวิตนะครับตัวนี้
คือสงสัยคือถามไปถามมาหลายหลายคนนะว่าตลาดควายคืออะไรมันทำไมถึงชื่อตลาดควาย
เขามีประวัติค่ะต้องถามคนเก่าๆ
ที่ทำ อ๋อทอไหม ของเก่าเพียบเลยครับ <laughs> อันนี้ผมสงสัยคืออะไรกบ เอาไว้ทำอะไรเนี่ยในด้านของความเชื่อใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ ต่างประเทศก็ซื้อกัน
เป็นร้านวินเทจที่บอกว่าของเก่าหายากจริงๆเนาะ
พวกนี้ไม่แน่ใจประเทศไหนมันจะไปดังก๊อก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 เคาะเคาะ
มันพี่ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
150
งานศิลป์นะครับ จิงจก กิ้งก่าเดินชมแล้วกันตลาดวินเทจตลาดควายนะครับ มันก็จะมีขายของเก่างานที่สะสมนะครับ อย่างเช่นร้านนี้ร้านถือว่าเป็นของเก่าเยอะมากที่ร้านก็ติดป้ายให้เรียบร้อยครับก็ดูตามป้ายราคา150 บาทช้างน้อยครับช้างน้อย ช้างน้อย
ดูได้
ในหลวงเราครับ ในหลวงร.9นะครับ
ถ่ายฟิล์มอ่ะ เนี่ยในหลวงนี่เป็นถ่ายฟิล์ม
อ๋อ ปริ้นเขาเรียกว่าอัดออกมาล้างอัดออกมาครับ
อันเนี้ยมันเป็น
ส่วนใหญ่ลูกค้าต่างชาติเหรอ
ก็ส่วนมาก
ครับ
ชาติด้วยคนไทยมาก
อันนี้คือร้านอะไร
ขุนสำราญก็ใช่ร้านกันเองก็ใช่
อ๋อ มาดูร้านกันเองของเก่าเพียบซื้อมาปล่อยไปก็ได้นะพี่เนาะ สำหรับใครที่แบบว่าอยากเอาไปสะสมหรือ
แต่บางที
เก็บไว้ไปเก็งกำไรต่อก็ได้
ใช่เอาลองไว้หลายๆปีก็มันก็ขึ้นราคาบางอย่างมันไม่มีชิงเงินช้างระดับ
โอ้นี่ภาพหายากมากเนาะภาพเก่า สุรินทร์ใช่ไหมเป็นคนสุรินทร์ป่ะเจ้า
ใช่ ใช่
อ๋อครับ น่าจะใส่ไว้นานแล้วนะเนี่ย
ใช่ค่ะพอดีเหมาบ้านไม้เขามา
ครับ ยังคงสภาพดีมากครับ ดูรูปสมเด็จพระเทพเรานะครับ โอ้รูปเก่าอยู่ตรงนี้นี่เองครับ200 กว่าบาท พร้อมกรอบ
ไม่แพงหรอกของใหม่เดี๋ยวนี้แพงกว่าอีก
มีสองภาพที่ไม่ขายคือภาพช้างกับภาพ ช้างคู่เลย
ช้างคู่
ขอมาดูจานแปลกกัน จานรูปปลาครับ เอาจานปลาไปใส่ปลา 350 บาทจานอันนี้เป็นจานที่ ทำขึ้นมาโดยเฉพาะครับ มันจะมีเครื่องครัวที่แปลกๆเยอะครับ ที่ทำขึ้นมาด้วยงานปานีตนะครับงานศิลป์เลย100 กว่าบาทครับ120 190อันนี้140ครับ โอ้ร้านนี้ดีครับดีตรงที่บอกราคาไว้แทบทุกสินค้าเลยครับ อันนี้ก็มีราคาระบุไว้ไข่ นี่ก็ บอกราคาไว้พร้อม น่าดูดีๆคือเท้านะครับ
พุ่มปูน
โอ้ทำจากอะไรพี่ดิทำจากปูนเหรอ
ใช่น่าจะ
นกคุมบานเท่าหรือบ่
จ้ะ
มันมีความหมายคืออะไรครับนกคุ่มหรือนกอะไรเนี่ย
นกคุ้มหรือเปล่า
<laughs> ดีครับร้านนี้บอกราคาทุกสินค้าจะบอกราคาไว้ครับ
เพราะว่าเราไม่โกง
แม่ค้าบอกว่าคนจีนเขาจะมาหาซื้อพวกนี้กันใช่ไหม
ใช่ใช่
มันเป็นถ้วยมาจากจีนเหรอมั่งนี่
ใช่
ลวดลายครับเขาเรียกว่าโอ้500 บาทเนาะ ของมีราคานะครับ
ถูกสุด
อันนี้ถูกสุดแล้ว โอ้
อันนี้ของไทย
เดี๋ยวซื้อไปเก็บไว้อีกสักปีหนึ่งมาขาย 1,100
อันนี้ของไทย ราคานี้ของไทย
920 บาท
ทำจากกระเบื้อง
เอากระเบื้องใช่ไหม
มีขันจกมาแม่โคจก
โอ้ยคือมีน้ำ
ใส่แบบมันจะเย็น
อ๋อ
ต้ม
<laughs> จักบาทครับมีจักบาทเลย
อันนี้ขายอยู่3,500
โอ้ครับของดีมีราคานะครับคือมันจะเป็นของเก่าเก็บโบราณแล้วก็ นักสะสม ครับ เผื่อคนมาดูจะเป็นนัก
อันนี้มาจากอุดรเดี๋ยวพญานาค
ซื้อของเก่า นี่พญานาคพญานาคมาดูวะ อุดร ขึ้นชื่อครับ โอ้นาคีเรา งานสวยนะครับงานสวยเลย เป็นสำริดหรือเปล่าหรืออะไรเป็น
เบิ้งยกเบิ้ง
ครับ โอ้ครับ
เป็นทองเหลือง
อันนี้ไม่ได้ติดราคานะครับ
มันติดอันนี้ 1,500
ส่วนใหญ่ไหมคะจะติดราคาอยู่กับว่ามันมีบางอย่างที่ไม่ได้ติดนะครับ
เดี๋ยวนี้เขาบ่เลี้ยงไหมละค่ะเอาไว้
อืม อืม
ตำไหมนะผ้าไหมอ่ะ
นี่หนังกระติก <laughs>
เขาไว้เฮ็ดผ้าไหมไล่ยังซี่
ต้องมียางใส่นี่
อ๋อ
ใช่เขาไว้ตำผ้าไหมแบบนี้ไล่ยังซี่
ครับ โอ้ผ้าไหมสวยมากมันจะมาจากแบบนี้ใช่ไหม
นี่ แมนอันนี้ตำเอา
อืมครับ อ่ะร้าน
อันนี้กันปอบ
อะไรนะ
กันปอบ
กันอะไรนะ
ปอบ
ว่าไป กันปอบกันได้ไหมครับกันหอดโจร กันโจรได้กันขโมยได้
กันปอบเลยนี่
ผมจับแล้วมันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
เป็นกระดูกด้วยน่ะ
<laughs> แม่นหมดครับเอ้า
ด้ามเป็นกระดูก
ด้ามกระดูกหรือว่างาหรืออะไรสักอย่าง
ครับครับครับ
นี่ท่านผู้ชม
เป็น
แล้วก็
มีดหมอ
อันนี้ก็เป็นเขากล้วยเขากล้วย
อ๋อ
มีดหมอ
อันนี้เป็นเขากล้วยน้อย
เอาไว้แก้คุณไสยอ่ะ
อ๋อครับใส่อย่างนี้เนาะ
อันนี้ก็เป็นเขากล้วยไง เขากล้วยไงเขากล้วยน้อย
โอ้ครับ เขาเรียกว่าของโบราณแท้ครับ จับมาอย่าว่าอะไรกันนะครับ <laughs> มวลเสื่อมซะละ อ้าวฝากไว้ร้านนี้มาดูร้านแรกก็กินเวลาไปประมาณเกือบ20 นาทีครับขายทุกวันนะเจยุ้ยเนาะ นี่เจยุ้ยชุดแดงๆ ของถูกของแพงก็แดงไว้ก่อน <laughs> ช่อง suntolaos เรามาดูตรงนี้ด้วยครับนี่ครับของเก่า ยังเน้นของเก่าอยู่นะครับ อ้าวนี่คือเหรียญสมัยไหนครับ2019 Thailand เป็นเหรียญมาราธอนครับ เป็นมารีนมาราธอน2019ครับอันนี้ก็เอามาขายไว้สะสมได้นะครับ นาวิกโยธินมาราธอน2017ร้านแรกกับร้านที่2นี่มาดูก็เพียบ เพียบเลยครับศาสตราวุธ นี่ครับสมัยเป็นคลังอาวุธโอ้โหครับท่านผู้ชม
แต่เพิ่งมา
อาวุธของจริงไหมพี่
อ๋อเป็นงานโชว์ครับ
เนาะ มันของจริงนะนี่
ใช่เป็นงานโชว์หยิบไม่ได้อะ เอาเป็นงานโชว์
โอ้ครับเนี่ย
นะ เป็นงานโชว์งาน
ของแท้ของแท้ อันนี้คืออุปกรณ์อาวุธอะไรเนี่ย
น่าจะเป็นไอ้ เขาเรียกอะไรของญี่ปุ่นน่ะ เป็นไอ้
อุปกรณ์ อาวุธอย่างหนึ่งใช่ไหม
ใช่วุฒิอย่างหนึ่งของญี่ปุ่นน่ะแต่เขาดัดแปลง modify มาเนี่ยด้ามจับมันจะเป็นเหมือนของญี่ปุ่นเห็นไหม
อ๋อ อันนี้ก็เป็นอาวุธอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ใช่ใช่ครับเอาไปจับขโมยของญี่ปุ่นใช่แต่นี่ออกจะเป็นแนวฟาดให้อยู่ไม่เอาถึงชีวิตนะครับตัวเนี้ย
อ๋อนี่ครับ เหมือนคลังอาวุธเลยนะครับ อยู่ข้างๆกันเลยครับเป็นร้านของเก่าของเก่าแท้เลยครับข้างๆอันนี้ก็จะเป็นของเก่าที่ หาดูได้ยากหาดูได้ยากเลยแหละนะ อย่างเช่นช้างช้างเอามาดูหน้าร้าน
งานไม้ครับงานโบราณเก่าตามสภาพผุตามสภาพได้
อันนี้ไม้ครับ
ไม้ครับ
ตอนแรกนึกว่าปูนเนาะแต่นี่คือไม้นะครับท่านผู้ชม
ตำรวจจับแน่นอนช้างไม่โดนตำรวจ
<laughs> ว่าไป <laughs>
ช้างไม่โดนตำรวจจับครับแต่ม้าเนี่ยระแวงนิดๆ
ช้างอาจจะมึนนิดนึง <laughs> อีกร้านหนึ่งครับตรงข้ามกับร้านเจเสื้อแดงครับ แล้วก็ของเก่าหาดูได้ยากก็มาสองร้านนี้ครับ ข้างนี้ก็มีครับ <laughs> มาดูฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นแนวของเก่าเซรามิกนะครับเป็นแนว เขาเรียกอะไรสังคโลกหรือเปล่าขออนุญาตดูสินค้าในร้านหน่อยนะครับ ร้าน Rich ครับ Rich Zone เข้ามาปุ๊บรวยเลย
แต่ว่าเราไม่มีของราคาถูกให้ลูกค้าต่อขนาดนั้นนะคะ เราไม่มีตังก็ อยู่ด้านนอกเนี่ย
<laughs>
ก็ต่อหนักมากนะคะ
รอ
ของ100ต่อ20 บาทนะคะ
เกินไป โอ้หนีบ
โอเค
มาที่ถามเขาแล้วเมื่อกี้ลืมใส่ไมค์ให้เนาะคือชื่อว่า Rich Zone ก็คือว่าจะเป็นของที่มันหายากของเก่าแล้วมันมีมูลค่ามีราคานะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บางทีแบบว่าจะมา ซื้อแบบต่อราคากันเยอะๆก็มันของมันมีหายากหน่อย
ใช่ เพราะว่าสิ่งที่เขา
อืม
รู้มาใน YouTube ของประเทศเขาอย่างมารัสเซียเนี่ย
อืม
YouTube ของประเทศเขาจะพูดแบบ
อ๋อ
เชิญชวนว่าเอ้ยถูกนะมาเที่ยว
อ๋อ
แล้วเขาอ่ะก็เอาความคิด จากสื่อที่เขารับมาว่ามันจะต้องเป็นราคานี้เราถึงต้องเป็นชื่อนี้ว่า
อ๋อ อ๋อ
มันไม่ใช่นะคะเราอยู่ตลาดควายเทพประสิทธิ์นะคะควายกลางเมือง
อืม คือสงสัยคือถามไปถามมาหลายหลายคนนะว่าตลาดควายคืออะไรมันทำไมถึงชื่อตลาดควาย
เอาอันนี้เราก็มาทีหลังเขามากเลยอ่ะ
อ๋ออ๋อ
อันนี้เขามีประวัติค่ะต้องถามคนเก่าๆเรามาได้แค่4
อ๋อ
ปี
อ๋อคือมันน่าจะมีความเป็นมาเนาะเดี๋ยวเราอาจจะได้ข้อมูลอีกทีนึงเดี๋ยวค่อยน่าจะถามผู้จัดตลาดเนาะ
ใช่ ใช่แล้วถ้าถามร้านพี่ยุ้ยก็ได้ร้านของเก่าอะค่ะส่วนมากเขาจะอยู่กันมานาน
อ่า อ๋อ เสื้อแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าพี่เสื้อแดงอ่ะทีนี้เราจะมาขอดูร้านของคุณชื่อร้านชื่ออะไรครับ
ค่ะ ลิโซ
ลิโซนก็จะเน้นสินค้าแนวไหน
ตกแต่งบ้านแต่คุณภาพดีหน่อย
อืม
หรือบางครั้งเนี่ยของที่เราซื้อมาทั้งจากทางยุโรปแล้วก็จากเอเชียเองคือมีของเก่า
อืม
ที่มาจากประเทศอื่น
อ๋อ
แล้วก็ประเทศไทยก็มีบางชิ้นอย่างเงี้ยแต่ว่า
เราซื้อมาขายไปอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ซื้อมาขายไปแต่นี่ว่ามันจะเป็นของประเภทที่ว่าสภาพใหม่เลยแกะกล่องเลยก็มีอะค่ะ
อืม อ๋อ งั้นขอชมสินค้าในร้านได้ทุกอย่างใช่ไหม
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ไปดูกันชมให้ดูก่อนป้ายร้านนี้ก่อนเลยอันดับแรก อ่าก็คือทุกอย่างสินค้าที่นี่คือเขาซื้อมาขายไปของสะสมที่มันจะมีมูลค่านะครับบางทีเราอาจจะมองว่าเป็นสินค้าราคาถูกไม่ใช่นะครับมันก็จะมีบาง ราคาแตกต่างกันไปเนาะ เราจะไปดูอะไรอีกด้านฝั่งนี้อันนี้จะเน้นเป็นเครื่องเซรามิกนะครับ ให้ดูกันเลยครับ สนใจอันไหนมาดูนะครับหยิบแล้วก็ไปถามแม่ค้าราคาเท่าไหร่นะครับ นะครับ ดูไปถึงข้างในเลยครับฝั่งทางด้านซ้ายก็จะเน้นเป็นเครื่องครัวนะครับ เป็นแก้วชาแก้วกาแฟนะครับ ถ้วยชามอย่างเงี้ยตามนี้เลย ฝั่งนี้เป็นจานครับจาน ของหายากครับแล้วก็งานทุกอย่างมันจะมีงาน นี่อย่างนี้ครับสวยๆเพ้นท์นะครับลายเยอะแยะแตกต่างนะครับ เดินมา3ร้านทั้ง3ร้านนี่คือรู้สึกว่ามันเป็นมองว่าเป็นร้านแนววินเทจเลยนะ สไตล์วินเทจสไตล์ของเก่าของสะสมนะครับ ใครดูวิดีโอนี้แล้วนะครับอยากจะมาซื้อของลองมาที่โซนตลาดควายดูนะครับ อันนี้ก็ร้านนี้จะเน้นแนวเครื่องครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้วจานชาม หรือว่าแจกันนะครับ สวยๆกันเยอะเลยครับ ชุดถ้วยชา เดี๋ยวเราอาจจะลองจับสักสินค้าบางตัวอย่างไปให้ถามราคาดูครับลองหยิบสักอย่างหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นเซรามิกครับ นี่เลย อ๋อนี่เอาไปถามแม่ค้าก่อน สักหนึ่งอย่างอันนี้คือขายราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋อ อันนี้100 บาท
100 บาทราคาก็ถือว่าโอเคของมันใหม่เนาะ หลายๆดีไซน์ ถ้าเข้ามาคือหน้าตลาดเลยท่านผู้ชมอยู่ตรงปั๊มปตท.กับปั๊มเชลใกล้ๆกันนะเดินเข้ามาฝั่งถ้าหันหน้าเข้ามาก็จะอยู่ขวามือนะครับ ฝากไว้ตลาดใหญ่อยู่นะครับเดี๋ยวไปเดินดูจุดอื่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งตลาดนัดกันบ้างครับ ฟึบมาทางนี้กันเดินไปเลย จะเป็นตลาดที่ลูกค้า มีหลากหลายครับ ทั้งฝรั่งทั้งคนไทยครับ รับรองครับว่าคุณมาเดินตรงนี้คุณจะเจอสินค้าหลากหลายอย่างนะครับ เป็นนำเข้าก็มีญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ อันนี้แว่นอะไร snorkel โอ้แว่นขับรถใช่ไหม
ไม่ฮะนี่มันชุดเดียวกัน
อ๋อมันคืออะไรครับเนี่ย
ป้องกันอากาศเป็นพิษ
อ๋อครับ ตอนแรกนึกว่าไฟฉายส่องกบไม่ใช่ครับมันจะเป็นกรองอากาศ <laughs> กรองอากาศพร้อมอันนี้นะมันเป็น safe อันนี้คือ safe สายตาใช่ไหมครับ
สายตา
แล้วก็อันนี้คือกรองฝุ่น PM ได้ <laughs> มันต้องไปทำอะไรเพิ่มไหมป๋านี่คือหรือใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย
อ๋อแล้วก็ส่วนแผงข้างในเราเปลี่ย
เปลี่ยนแค่กรองอย่างเดียว
นกรองมันมีขายที่ไหนครับตัวกรอง
ข้างในไม่มีขาย
ไปอาจจะไปหาซื้อร้านที่มันเป็น safety เนาะพวกแนว safety ครับ ขออนุญาตถามราคาได้ไหมป๋าคือชุดนี้ขายเท่าไหร่ครับ
150ครับ
150นี่ได้อุปกรณ์ safety เรื่องของ กันฝุ่น PM ได้หรือว่า
กันได้หมด
กันอะไรกระเซ็นเข้าตานะครับเอาไปใส่เป็นอุปกรณ์เดียวกันนะครับเนี่ย สายโรงงานหรือสายทำงานที่ต้องอยู่ในความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อมก็เอาไปได้100 กว่าบาทมาเดินต่อไปอีกซอยถัดไปครับ ปลาเป้า ปลาเป้าเท่าไหร่ครับป้า นี่ปลาเป้าผม มีพี่คนหนึ่งที่รู้จักเขาชอบเล่นกีฬาปลาเป้ามากเลย เดี๋ยวบอกเขาไว้ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคานะครับ 50 บาท
โอ้50 บาทเหรอเอาไปสองมือครับนี่ ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับเข้าไปใน Google เลยครับพิมพ์ว่าตลาดควายกลางเมืองพัทยาครับเปิดวันไหนบ้างนะครับ น่าจะทุกวันนะครับ แต่ว่าจะคึกคักคือศุกร์เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อย สินค้าไอทีปนๆกันมาครับ มาเรามาเจอหูฟัง อันนี้แล้ว โอ้เท่าไหร่ครับเนี่ย ยังใหม่ครับดูโฟมนะครับ โอเคเลย200 บาทครับใครดูคลิปก็ดูเอานะสินค้าอันไหนสนใจครับ อยากจะได้ก็รีบมาเดินเที่ยวกัน นาฬิกามีเลือกโอ้นี่ครับใช้ได้ครับใช้ได้ เป็นทัชสกรีนนะครับ ของอะไรเนาะ กระเป๋าห้อยข้าง ใส่กล้องใส่อะไรครับ เราจะเน้นของเก่าครับเป็นของ second hand มือสอง ทำจากไม้อย่างดีครับยังใหม่เลยครับ20 บาทครับนี่คือมันจะแข็งแรงหน่อยนะแบบนี้มันจะไม่ใช่พลาสติกหรือยางนะครับจะเป็นทำจากไม้แล้วก็อลูมิเนียมนะครับ20 บาทต่อชิ้นครับ ก็เหมือนเราไปพักโรงแรมมันก็จะมีแบบนี้ซึ่งแข็งแรงมาก มาดูก่อนไหนๆก็แวะร้านนี้แล้ว ดูอย่างอื่นไปด้วยครับ อันนี้เป็นประดับเฉยๆใช่ไหมมันไม่ได้ไปใช้จริงใช่ไหม <laughs> ทัพพียักษ์ โอ้โอ้โอ้โทษครับ อยู่ที่ตำแหน่งเดิมเขา position เดิมแบบนี้น่า <laughs> เราจะเจอ influ กันมาเดินตลาดก็มีครับ นี่ครับ มาเดินตลาดเพลินๆเนาะเชฟอันครับฝากช่องคุณเชฟอันไว้ด้วยหมูกรอบเทวดา <laughs> นี่ครับทางนี้ อันนี้ก็จะเหมาะกับ สุภาพสตรีเนี่ยของประดับเพียบเลย หยิบจับไปเลยจ่ายตังค์จบชอบอันไหนหยิบจับไปจ่ายตังค์จบแล้วครับ รับรองของถูกแน่นอนเนาะ โอ้ยังใหม่เลยนะเนี่ย อันนี้อุปกรณ์อะไรครับทัชอะไรเนี่ยกระเป๋าเป็นเหมือน เสื้อกั๊ก ใครใช้แบบนี้เสื้อกันกระสุนไหม อ๋อพี่ไรเดอร์ เขาจะมีกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาเนาะ ตากล้องได้ไหม เออ จักบาท <laughs> เป็นเสื้อกั๊กเนาะ อ๋อ เออก็โอเคดีนะมันมีกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวา นี่ครับข้างหลัง ทรงเป็นทรงเสื้อใส่เข้าไปแล้วก็สวยๆเนาะ100 กว่าบาทมาเดินดูได้เลยใหม่มากของใหม่ ยังมีอีกนะครับ จะเหลือถึงพรุ่งนี้ไหมครับเดี๋ยวหมดก่อนช้าอดหมดด้วยนะครับ แต่เขาก็มีมาเรื่อยๆเนาะมีมาเรื่อยๆของมันจะมีของมือหนึ่งมือสองมีปนๆกัน อันนี้ของมือหนึ่งนะครับนี่ยังสภาพดี มาไรเดอร์คนไหนมองหากระเป๋าใส่แบบ เศษตังไว้ทอนลูกค้าเอาก็ว่าไป หรือตากล้องก็ได้ มี เยอะแยะมากมายครับสินค้า เดี๋ยวเราจะเดินดูไปเรื่อยครับเป็นทั้งซอยไปเลยครับตรงนี้ ไปเดิน ขอบคุณนะครับ ใส่ฐานด้วยใช่ไหมเนี่ย รับซื้อตั๋วจำนำมีหลายๆอย่างมากๆครับ
เดี๋ยวเราได้ 10% มาจากรายการนี้
<laughs>
ได้หมดเลย
ครับ มีนะครับมันมีบางทีอยู่ในตลาดนี่แหละมันจะมีให้เราได้เลือกหลากหลายมากครับท่านผู้ชม มาเดินกันตลาดควายพัทยา นี่โซนนี้นาฬิกาน่าจะมีร้านเดียวครับลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้อุดหนุนได้ครับ สินค้าจะไม่ค่อยมีพวก อะไรรถยนต์เท่าไหร่ครับแต่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆครับเรามาเลือกเอาตามที่ชอบนะครับของเก่าแล้วใช้ได้สภาพดีก็มีเยอะเลยนะครับ แสงนี่คือเอามาใช้หรือว่าเอามาขาย
ทั้งใช้ทั้งขายพี่แบบว่าถ่ายออนไลน์ด้วยอะไรอย่างงี้
อ๋อ แต่เขาใช้หลอดแบบนี้ใช่ไหมครับหรือว่ามัน
ไม่ใช่ครับไม่ได้ใช้หลอดแบบนี้ครับ ผมเอาหลอด จากร้าน
เอามา apply เนาะเป็นไฟสตู
ใช่ครับ
แต่มันก็จะมีเป็นแผงที่เขาใช้ในงานสตู
นี่ก็คือหมุนไฟออกก็คือ
อืม
มันต้องเปลี่ยนดวงหนึ่ง
อ๋อครับน้องเข้ามาใช้ในร้านแต่ซื้อก็ได้ขายเท่าไหร่
650
เอาไปใช้งานสตูดิโอเลยก็เปลี่ยนหลอดนิดนึงเนาะ
ใช่ครับ
เอาหลอดที่มันได้พอดีกับที่เราใช้งาน
ไม่ถึงไม่ไฟมันก็กระพริบอย่างเงี้ย
ตัวละ60 บาท2ตัว100กันไปเลยครับ นะเราจะมี ชาวต่างชาติเรามาซื้อเยอะเหมือนกันครับมาเดิน มีแผงผ้า เรามาเจอนะครับอันนี้น่าจะมีให้เลือกแบบว่าหลายๆที่มานะครับ มีซุ้มกอไหม เลือกเอาหยิบจับเอาก็เจอไหนก็ตามนั้น อาจจะเป็นแนวเฉพาะทางนะครับ น่าจะมาเวลครับซูเปอร์แมนก็มี 3,000 4,000 บาทครับ ตลาดควายกลางเมืองพัทยานะครับ ชื่อก็เป็นเอกลักษณ์แล้วนะครับโอ้ขายแทบทุกอย่างเลยเนาะ ทุกอย่างที่ขวางหน้าเรา
มีราคาเอาหมด
ซื้อมาขายไปได้นะครับร้านนี้ท้ายๆมีของน่าสะสมกันเยอะเลยของขลังเครื่องรางก็มี ครับ แนววินเทจจริงๆครับแนวเก่าๆของจริงเลยครับที่นี่ โอ้ของชิ้นใหญ่ก็มีครับเป็นเปียโน กล่องเปียโนนี่ใหญ่ขนาดนี้เลยนะ มา นี่น่าจะประมาณ1 ทุ่มนะครับ ก็ยังมี คนมาเดินกัน เยอะเลยครับเยอะเลย มาเราก็จะอ้อมไปทาง เส้นหลักเหมือนเดิมครับตรงกลาง อ้าวแผงว่างครับใครสนใจ จับ อ้าว ฝรั่งเพียบเลยครับ ต่างชาติก็ชอบดูสินค้าอย่างนี้ครับเป็นมือสองมันจะมีของเก่าเยอะ
อันนี้มันเป็น
ซับวูเฟอร์อ๋อลำโพงคอม อันนี้สายเกมใช่ไหมเนี่ย
ไหนครับ
สาย
gaming ครับ
gaming
เลยเหรอครับ
เครื่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
6,500ครับ
อ๋อราคาหลักพันครับ
เพราะว่าพอใหม่ๆนี่มันหลายหมื่นอยู่
หายากอยู่นะหลักพัน จอก็เป็น
เป็น
High Definition ครับ1080สายเล่นเกม
อ๋อ
PCU ของ Intel ด้วยครับ
อะไรไลฟ์สดเหรอ
ไปตัดต่อทำ YouTube ครับ
อ๋อ
ไหนพ่อค้าขายอะไรครับมานั่งขายอะไรครับเนี่ย
รอโทรศัพท์
รอโทรศัพท์
เอา
ก็จะมีขายหลากหลายครับทั้งมือถือทั้งเนี่ยได้มาเป็นโน้ตบุ๊ก เครื่องหลักพันครับ เอาไปใช้
หลักร้อยก็มี
ไหนหลักร้อยอันไหน
มีดิ
มีดีเหรอหลักร้อยนะ ขายไปแล้ว
ได้มาเรื่อยๆ
ก็จะมีสินค้าสลับเปลี่ยนเรื่อยๆครับซื้อมาขายไปเนาะก็ได้ของมาใหม่เรื่อยๆ
แล้วก็เปลี่ยนจอเปลี่ยนแบต
อันนี้ฐานหรือลานครับ ในกระปุกสีขาว ฐานเหรอครับ วางหัวเตียงเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศจากมือถือปลุกมาเป็นนาฬิกาปลุกบ้างปลุกได้ เข็มวินาทีมันไม่มีใช่ไหมมันก็จะรันไปเป็นนาทีกับชั่วโมงไป ชิ้นใหญ่กันเลยเก้าอี้ หม้ออะไรประมาณนี้ครับ เตาแก๊ส มาอันนี้ เป็น ไม้กิมบอลนะครับของยี่ห้ออันนี้ยังไม่เคยใช้เนาะ ข้างล่างมันจะมียึดขาด้วยเดี๋ยว ซื้อเพิ่มเติมในส่วนของไตรพอดใส่ข้างล่างนะครับ เอาดีบอเอาดีบอครับท่านผู้ชม ราคาหลักร้อยครับเดี๋ยวเล็งๆไว้ก่อนอันนี้สะดุดตาหนึ่งอย่างนะครับเดี๋ยวขอดูข้อมูลเพิ่มนิดนึง เพราะเราจะไม่เคยใช้ ค่ายนี้ครับเราใช้ DJI อยู่ตอนนี้ครับ เดินไปเรื่อยๆอันนี้แม่ค้าก็บอกว่าตรงๆครับต้องเทสให้ก่อนออกจากร้านครับ เพราะว่าซื้อแล้วซื้อเลยครับต้องเทสให้ก่อน ต้องเสียบปลั๊กก่อนครับ
ต้องลองเสียบ
มีเยอะอยู่นะครับเอาไปแค่2อันไหม
ใช้อันเดียวพอ
<laughs> ราคามันดีขนาดนี้เลยเหรอ 8,900 ยี่ห้ออะไรอ่ะ
แค่เทสขนมปังให้เขาดูเฉย
อันนี้เป็นสินค้าใหม่เลยนะ
จ้ะใหม่
โอ้ 8,000 เป็นที่ปิ้ง
ขาย1,500
แต่8,900 ขาย 1,500 โอ้ครับ
อ๋อเขาไม่เอา
เป็นที่ปิ้งขนมปัง ป้าจัดไปครับจัดไป
จัดไปร้อย
ได้ของดีของถูกจัดไป
จ้ะแต่ต้องตลาดควาย
ตลาดควาย ครับแนะนำเลยเดินเดินเพลินครับเย็นๆครับวันนี้
น้องเอาวางไว้ก่อนนะ จ้าจ้าเดี๋ยวค่อยมาก็ได้ให้มันเป็นไรหนูมีชื่อพี่แล้ว
ครับฝากไว้เพราะต้องเดินอีกยาวไกลเนาะ
ใช่ยาวไกลแล้วก็อันเนี้ยโคมไฟขายยังไงคะ โคมไฟมีหลายราคาจ้ะ
หมวกมีหลากหลายหมวกมากอันนี้ไนกี้ โอ้อันนี้อย่างใหม่เลยเนาะ เป็น
อันนี้เป็นมือสองครับ
มือสองใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ไซส์ผู้หญิงมั้งนี่สาม
38 39มั้งพี่ อ๋อตัวนี้40ครับ คู่นี้1,200พี่เป็นไนกี้แท้ครับ
อ๋อไนกี้ใช่ไหม
เป็นตัว collab Adidas อันนี้ก็ collab กับนิซ่า ใช่ครับ ตัวนี้เอา 800พอ
collab นี่หมายถึงมา co กันใช่ไหม
ใช่ครับ
สองแบรนด์เอามาร่วมจอยกันเนาะ
ใช่
นี่ครับ
ก็จะเป็นตัวที่แพงกว่าแบรนด์ปกติธรรมดาทั่วไป ถ้างาน collab เข้ามาใช่
ครับ
จ้า
ก็เป็น Product ที่แบรนด์เนม
ครับได้
ขอบคุณนะครับ
สบายเลยจ้า
อ่ะงั้นก็น่าจะประมาณนี้สำหรับตลาดควายครับเสื้อผ้าแฟชั่นเยอะ แล้วก็ของใช้ในครัวเรือนอย่างนี้ครับก็จะมีของเก่าด้วยของเก่าที่เก่าจริงครับจะดูตรงที่เราดูตั้งแต่ต้นคลิปนะครับจะมีของเก่าให้เราได้ ดูแบบเก่าไม่เคยเห็นนะครับมาดูได้ที่นี่นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับตลาดควายกลางเมืองพัทยาเป็นหนึ่งคลองถมตลาดนัดมือสองที่ ถือว่าใหญ่อีกที่หนึ่งนะครับที่พัทยานะครับ